สวัสดีครับวันนี้เรามาดูวิธีการ ปอกเปลือกหน่อไม้ง่ายๆนะครับเรามาดูกันเลยครับตรงนี้ผมไปเจอ ในคลิปของ YouTube มานะครับก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับ วิธีการทำก็ไม่ยากครับ นี่ครับผมใช้มีดนะครับ มีดก็คมๆหน่อยครับเพื่อนๆใช้ด้านท้ายของมีดกดลงไปในลักษณะแบบนี้ครับ กดให้ลึกเข้าเปลือกเลยนะครับในลักษณะเฉียงๆครับ กดลงไป ช่วงปลายๆนี้เรากดลึกหน่อยครับ ช่วงปลายเรากดให้ลึกหน่อยนี่ครับก็จะได้ลักษณะ เฉียงๆอย่างนี้นะครับ เราก็ใช้มือง้างออกครับ ง้างแล้วก็แบะออกเลยนะครับในส่วนของเปลือก เราจะง้างทั้งหมดเลยนะครับเปลือกทั้งหมดเลยอย่างนี้นะครับเพื่อนๆมันจะติดออกมาเป็นยวงเลยนะครับเพื่อนๆดูครับ นี่ครับ เราลอกทีเดียวออกมาทั้งหมดเลยนะครับนี่ครับ ง่ายจริงๆครับเพื่อนๆนี่ครับเรียบร้อยเลยครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไป ทำดูนะครับเทคนิคนี้ง่ายมากครับ ง่ายกว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนผมต้องเกาะต้องปอก เปลือกทีละเปลือกละเปลือกนะครับก็ใช้เวลานานนะครับ ในส่วนของเปลือกที่มันแข็งๆตรงนี้เราก็ใช้มีดเลาะออกเลยนะครับ เราก็ใช้มีดเลาะออกเลย นี่ครับก็ได้เรียบร้อยเลยครับนี่ครับ หน่อไม้สวยๆ เพื่อนๆก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับวิธีการปอกเปลือกแบบง่ายๆนะครับ เร็วด้วยครับเพื่อนๆนี่ครับเรียบร้อยเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ